สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาว เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดหนองคายและเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งหลายคนรู้ไหมครับว่าบนสะพานนี้สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปบนสะพานนี้นะครับ เพื่อจะไปดูว่าสะพานนี้ จุดชมวิวด้านบนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เชิญติดตามได้เลยครับ ครับ ท่านใดที่มาจังหวัดหนองคายแล้วอยากจะมาเที่ยว หรือว่าอยากจะเดินขึ้นไปชมสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ของจังหวัดหนองคายนี่ก็เราก็ต้องออกเดินทางมาที่ถนนเลียบเมืองนะครับ หรือว่าถนนริมฝั่งโขง ซึ่งเชื่อมต่อจังหวัดหนองคายกับ อำเภอท่าบ่อนะครับ เราจะมาเส้นนี้นะครับ ครับ เราเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคาย ตรงสี่แยกไฟแดงกลางเมืองหนองคายแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟแดงแรกไม่ใช่ครับ ไฟแดงที่สองแล้วเราจะเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ เพื่อจะมาถึงถนนเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะออกไปทางท่าบ่อนะครับ ของอำเภอท่าบ่อ เชื่อมต่อระหว่างหนองคายกับท่าบ่อนะครับ ตรงจุดนี้ใต้สะพานนี้ก็จะเป็นแขวงทางหลวงนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆ ถ้าเราลอดใต้สะพานแล้วเราก็ต้องจอดตรงใต้สะพานนี้เลยนะครับ เนี่ยจะมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจุดชมวิวนะครับนี่ครับ หรือว่าจุดขึ้นชมสะพานนะครับ แล้วก็จะมีประตูทางเข้าตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีลูกศรชี้นะครับ แล้วก็มีป้ายบอกเวลานะครับ ขึ้นตั้งแต่ 6 นาฬิกา 30 แล้วก็ปิดเวลา 18 นาฬิกานะครับ นี่ครับ ก็เป็นประตูช่องเล็กๆ นี่เข้าไป เราเดินเข้ามาด้านในแล้วก็เราก็จะเจอตู้สีเหลืองๆ นี่ครับ คือตู้ป้อมยามของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเราก็ลงไปเขียนชื่อลงในนั้นนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เขารู้ว่าเราขึ้นไป ว่าจะมีการสูญหายหรือว่าอะไรเขาก็จะได้ตามได้นะครับ นะ แล้วก็จะเดินอ้อมนะ เดินอ้อมไปทางที่เขาบอกชี้ไปนี่แหละครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเดินขึ้นไป นี่ครับ ตามทางเล็กๆ ขึ้นไปนะครับ เดินย้อนกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 นะครับ 27 กรกฎานะครับ เป็นวันที่ฝนฟ้าก็ค่อนข้างครึ้ม แล้วก็มีแดดด้วยนะครับ นี่เราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะ ครับขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะเห็นรถวิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ครับเราก็ขึ้นมาตรงจุด ทางขึ้นนะครับเนี่ย ตรงจุดสะพานนะฮะมาถึงแล้วจุดสะพานที่เราจะขึ้นไปนะครับ ด้านโน้นนะครับ เราจะเดินไปด้านโน้นเลย ไกลนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ครับแล้วก็ขึ้นมาถึงบนสะพานแล้วนะครับ รถก็วิ่งไปวิ่งมา ด้านนี้จะเป็นฝั่งหนองคายนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งหนองคายนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ครับนี่ตรงกลางนี่จะเป็นรางรถไฟนะครับ รถไฟวิ่งระหว่างเวียงจันทร์กับหนองคายนี่นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวไปด้านซ้ายทางโน้นนะครับ นี่ก็เป็นจุดแรกที่เราขึ้นมาแล้วก็ได้เจอนะครับ แล้วก็จะมีรถฝั่งประเทศลาวนะครับ วิ่งข้ามมาข้ามไปข้ามมานะครับ มีทั้งรถไทยรถลาวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสะพาน ข้ามไปข้ามมานะ เราจะเดินขึ้นไปทางโน้นนะครับ ค่อนข้างจะหลายร้อยเมตรอยู่นะครับ
ครับตรงทางขึ้นนี่ก็จะมี
มาจุดนี้ก็จะมี เป็นประวัตินะครับ ของสะพานมิตรภาพไทยลาวเพราะว่าสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2514 นะครับ
ขัวมิตรภาพ
ดำเนินการสร้างโดยประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ข้ามถนนที่เราจอดรถมาเมื่อกี้นะครับ มองลงไปก็จะเห็นประตูที่เราเดินเข้ามานะ อันนี้ครับ เป็นประตูทางเข้านะครับ จุดตรงนี้ก็จะมองเห็นนะครับรถวิ่งไปวิ่งมาลอดใต้สะพานนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินไปทางโน้นนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ แนะนำว่าถ้าวันไหนแดดๆนะครับ อย่าเพิ่งขึ้นนะครับ รอให้ช่วงเย็นๆซะก่อนนะครับ เพราะว่าจะแดดร้อนมากด้านบนไม่มี ที่พักร่มเลยนะครับ อาจจะเดินตากแดดอย่างนี้ตลอดเลยนะ ถ้าใครคิดจะขึ้นมาก็ต้องมีร่มมาด้วยนะครับ ทางโน้นแหละครับเดินไปเรื่อยๆ พอเดินขึ้นมาอีกหน่อยเราก็จะมองเห็นวิวนะครับตรงด้านล่าง ก็มองเห็นต้นไม้ ก็เป็นที่ราชการนะครับด้านล่าง ครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงกลางสะพาน ที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆโน้นนะครับ ตรงจุดกลางสะพาน ครับลมค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ซึ่ง ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะ
ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง
แลเห็น ทิวทัศน์ด้านล่างนะ
ใกล้จะถึงกลางสะพานนะครับ
อันนี้ยังอยู่ที่ฝั่ง หนองคายอยู่นะครับ
แม่น้ำโขง
ที่มองเห็น
จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งสะพานนี้เราจะเดินทะลุไปทางฝั่งโน้นไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงกลางนี้
ผมก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงกลางสะพาน
รั้วกั้นไว้นะครับเขาไม่ให้เดินข้าม
ลองเดินไปดูซิว่าตรงกลางสะพานนี้จะไกลขนาดไหน
อีกหน่อยก็จะสิ้นสุด ฝั่งไทยนะครับตรงกลางก็จะเป็น เหล็กกั้นไว้แล้วก็ติดป้ายว่าห้ามผ่านนะครับ แล้วก็
ครับที่เรามองเห็นไกลๆโน้นที่ตะวันออกนะครับแล้วก็จะเป็น ฝั่งอำเภอโพนพิสัยนะครับ
แล้วก็เป็นรถโดยสารนะครับข้าม ฟากระหว่างเวียงจันทร์กับหนองคายนะครับ
ตอนนี้ก็มีรถบัสวิ่งขึ้นมานะครับเพื่อจะข้ามไปยังฝั่งลาว
วันนี้เป็นวันเสาร์จะเป็นวัน หยุด
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นี่
คนทางฝั่งเวียงจันทร์ก็จะข้ามมาเที่ยวบางฝั่งประเทศไทยนะครับ
ฝั่งของคนลาวเขาก็จะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดหนองคายเรียกว่าเข้าไปจังหวัดอุดรนะครับ ก็ รถลาก็วิ่งกันเยอะแยะนะครับ จะเป็นทั้งรถบรรทุกแล้วก็เป็นทั้งรถบัส แล้วก็เป็นรถส่วนตัวนะครับ วิ่งไปวิ่งมา ระหว่างเดินขึ้นไปนี่ก็แล้วก็ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็เหนื่อยนะครับจะอธิบายอะไรไม่ได้ ระยะทางก็ไกลนะ ไม่ใช่ใกล้นะครับ ซึ่งถ้าคนสูงอายุหน่อยนึงนี่ก็เขาเดินไม่ถึงนะฮะพอเดินขึ้นมานี่ก็เดินมานิดๆหน่อยก็พอได้นะครับ เพราะว่ามันเดินไปทาง ตรงกลางนี่ ก็จะมองเห็นวิวก็เหมือนกันนี่แหละครับ แต่วันนี้ก็จะเดินให้ถึงตรงกลางสะพานนะครับความตั้งใจ เอาภาพให้มาชมกันนะครับว่า ตรงกลางสะพานนี่จะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยก็มองเห็นแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้แม่น้ำโขงก็กำลังขึ้นนะครับ ก็ถือว่ายังขึ้นไม่มากนะครับ ก็ขึ้นมาพอประมาณ ตรงโน้นแหละครับ เดินไป โน่นนะฮะตรงธงชาติเลยธงชาติไป ก็จะเป็นไม้หรือว่าเป็นรั้วเหล็กกั้นไว้นะครับ นี่ก็มองดูวิวทางฝั่งท่าบ่อนะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาว ป้ายที่เห็นแดงๆนั่นก็เป็นป้ายโฆษณาของประเทศลาวนะครับ ฝั่งทางขวามือของเรานี่ก็เป็นฝั่งโพนพิสัยนะครับ ที่เรามองเห็นไกลๆโน้นนะเป็นจังหวัดอะไรเป็นอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ตรงที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้นนะครับ ตรงนั้น
ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงจุดกลางสะพานพอดี
ก็เดินมาถึงตรงกลางแล้วนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะมี
ก็จะมีป้ายห้าม
ป้ายติดไว้นะครับว่าห้ามผ่าน
นะครับ จุดตรงนี้คือจุด
เพราะว่าจะผ่านไปไม่ได้
ตรงกลางสะพาน
เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นฝั่งของประเทศลาวเลยนะครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็น
ซึ่งตรงนี้มันจะข้ามไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะมีกล้องวงจรปิดติดไว้นะครับ
นี่คือตรงกลางแม่น้ำโขงนะครับที่ผมยืนอยู่
ก็จะไม่ให้ข้ามไปแต่จะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ แต่ก็มีป้ายติดไว้นะครับ ว่าห้าม
ต้นไม้เริ่ม
ผ่าน
ลอยมาตามน้ำโขง
ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ข้ามไปฝั่งลาวนะครับแต่
ซึ่งตอนนี้น้ำโขงก็กำลังขึ้นนะครับ
ขึ้นมาบนสะพานนี้เพื่อ มาชมจุดชมวิวนะครับของบนสะพาน
ขึ้นเต็มที่เลยนะครับ
ซึ่งบางท่านที่มาหนองคายแล้ว ยังไม่เคยขึ้นมาก็ แนะนำนะครับ ชมคลิปนี้ว่าการขึ้นไปสะพานนี้ไม่ยากเลยนะครับ ขึ้นไปชมวิวข้างบน
ฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งลาวนะครับ
นี่ครับคือจุดสิ้นสุดนะครับการข้ามสะพานก็จะถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ แล้วก็ ยืนชมวิวถ่ายรูปอะไรเต็มอิ่มแล้วก็ เดินกลับลงมานะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะเดินกลับแล้วครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ชมวิวให้หนำใจก่อน ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆ นะครับ ถ้าใครอยากจะข้ามไปฝั่งลาวนะครับ หรือว่าอยากจะข้ามไปเที่ยวก็ไปทำเอกสารนะครับ ตรงที่หน้าด่านนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับ ว่าเราควรจะทำเอกสารยังไงดีนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ข้ามไปเที่ยวลาวแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ข้ามไปนะครับผมแค่ขึ้นมาดูที่สะพานเฉยๆ แล้วก็เก็บบรรยากาศแล้วก็เก็บ วิวต่างๆมาให้ดูกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาที่จะข้ามไปนะครับ ก็แนะนำให้เดินขึ้นมาเล่นบนสะพานนี้ก็ เป็นโอกาส ที่หายากนะครับ ที่จะมาเที่ยว หนองคายแล้วได้ขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ย นะก็ขอแนะนำนะครับใครอยากจะมาเที่ยวก็ จอดรถตรงท้องสะพานนะครับหรือว่าตรงใต้สะพาน แล้วก็ถาม แม่ค้าแถวนั้นก็ได้นะครับว่าข้าม จะขึ้นไปบนสะพานนี่ทำยังไงนะครับไม่ได้มีเอกสารไม่ได้มีอะไรนะครับเราก็เดินขึ้นมาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ลงชื่อไว้นะครับ กับเจ้าหน้าที่แล้วก็เดินกลับลงมานะครับ แล้วผมก็เดินกลับลงมานะครับ กลับลงมาหารถนะครับ นี่ฮะตรงใต้สะพาน นี่ฮะก็จะมีแม่ค้าแล้วก็มีป้านะครับที่แกนั่งขายของตรงนี้ก็ถามแกได้นะครับ ก็แวะอุดหนุนแกสักหน่อย แกก็ขายผลไม้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จบไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็อยากจะฝากไว้ว่าใครอยากจะขึ้นสะพานนะครับ ดูคลิปนี้ แล้วก็จะรู้ว่าขึ้นสะพานอยู่ตรงไหนนะครับ นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาว จังหวัดหนองคาย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ